สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI <laughs> มื้อนี้เนาะทุกคนเฮามาขุดห้องน้ำนี่มาเบิ่งตอนนี้คือขุดเลิกได้ประมาณ เมตรเมตรเมตรสามสิบประมาณนี้แหละเพราะว่าอันนี้คือเมตรห้าสิบ <laughs> ยังบ่ฮอดนี่ พอดีฮอดนี่เนาะน่าจะประมาณ อ่าสิขุดเลิกประมาณสองเมตรครึ่งเนาะแม่นบ่ สองเมตรครึ่งแล้วก็เฮ็ดใหญ่ประมาณสองเมตรครึ่งพอดีเลย อันนี้คืออ่าที่จริงแล้วบ่เฮ็ดใหญ่ปานนี้ก็ได้ถ้าสิขุดเลิกหั้นนะแต่ว่านี่คือเวลาขุดเลิกมันจะ ตักดินออกยากนะก็เลยว่าสิขุดแบบใหญ่ๆแล้วก็บ่ขุดเลิกปานใดหั้นนะสิเอาแบบนี้เนาะ อ่าทำอีนี่ขุดอยู่พุ่นเนาะทุกคนมาเบิ่ง <laughs> ขึ้นไปเบิ่งดู นี่มานี่ทุกคน ทำอิฐขุดอยู่นี่แต่ว่าอยู่นี่หันขุดเลิกไปประมาณเมตรครึ่งเนาะแล้วก็มันมีน้ำออกมาทางลุ่มนี่นะทุกคนมีน้ำออกมาเพราะว่ามันติดกับน้ำห้วยแด้นะก็ อยู่ทางลุ่มหันมีก้อนหินหลายๆนะน่าจะแม่น ติดกับห้วยแล้วเป็นอันนั้นออกก็บ่จักเนาะเขาก็เลยว่ามาขุดใหม่ทางเทิงนี่เนาะทุกคนถ้าว่าสิขุดอยู่นี่แล้วสิตั้งอยู่นี่เลยหั้นนะ แล้วก็หลายๆคนเนาะถามเขาว่าอยู่ไสห้องน้ำต่อถ้าว่ามีเฮือนต้องมีห้องน้ำต้องมีห้องครัวอิหยังหั้นนะ ก็เลยว่า <laughs> ทำอีเฮาสร้างเฮือนก่อนสร้างเฮือนครัวแล้วก็จึงมาสร้างห้องน้ำเนาะต้องทีละอย่างทีละอย่างไปเนาะทุกคนบ่แม่นว่าเฮ็ดสิเฮ็ดพร้อมกันเพราะว่า อ่าแรงงานของเฮาน้อยคนมีแต่ สองสาม คนเนาะก็เลยว่าบ่ได้เฮาต้องได้เฮ็ดทีละอย่างค่อยเป็นค่อยไปเป็นแบบนี้เนาะทุกคนมาเบิ่งทางในกัน ว่าเฮาตั้งฮอดไสแล้วเนาะตอนนี้ อันนี้คือเฮามาขุดมื้อนี้มาขุดสองไอ้น้อง <laughs> น้องทรายสองไอ้น้อง <laughs> น้องทรายกับอันนี้ <laughs> ข่อยเนาะมาขุดเพราะว่าพ่อเฒ่าก็เป็นไข้ช่วงนี้เป็นหยังก็บ่จักไผก็เป็นไข้อันนี้ก็รู้สึกว่าเจ็บคออยู่เนาะเริ่มสิเป็นไข้แล้วนี่ แล้วก็น้าบ่าวก็เป็นไข้เนาะก็เลยว่ามาขุดแต่สองคนนี่มา มาเบิ่งข้างในกัน ตอนนี้เฮือนครัวของเฮาก็ก่อได้ประมาณนี้เลยเนาะทุกคนก่อได้ประมาณนี้อันนี้ที่เฮ็ดอันเตาไฟอยู่นี่ก็เลยว่าเจาะรูแบบนี้ไว้ ก็ได้ประมาณนี้ถ้าเอิ้นว่าเฮาสิก่อให้มันหมดแล้วก็เฮ็ดเรือนครัวสำเร็จแล้วจึงสิไปเฮ็ดห้องน้ำหั้นนะแต่มาเบิ่งแล้วทรายของเฮาหมดช่วงนี้คือซอกทรายยากนะแล้วก็ราคาก็ขึ้นขึ้นขึ้นตลอดทุกคน รู้สึกว่าราคานี่บ่คือเก่าบ่ปกติ คิดว่าช่วงนี้แพงแต่ว่าอ่านับมื้อนับแพงขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน นับมื้อนับแพงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ก็เลยว่าซื้อบ่ไหว แล้วก็ซอกบ่อนใดก็บ่มีเพราะว่าช่วงนี้ช่วงฝนตกแล้วก็เขาเจ้าพักหั้นนะก็เลยไปซอกทั่วเมืองแล้วก็ได้มาคันหนึ่งเนาะทุกคนตอนนี้เนาะมื้ออื่นน่าจะได้เริ่มก็บ่จักถ้าว่าอ่าพ่อเฒ่ากับน้าเบาเป็นไข้ดีแล้วจึงมาเริ่มเนาะถ้าว่าบ่ดีก็ยังบ่ได้เริ่มก่อเทื่อนี้นะปะไว้แล้วก็เราสิขุดห้องน้ำให้มันแล้วเนาะตอนนี้เข้ามาอันนี้ยังบ่ได้เทพื้นเทื่อทุกคน อันนี้จะเป็นพื้นครัวหาคูณแปดน่ะใหญ่หน่อยนึงนี่เข้ามาทรายของเราที่สั่งมานี่ได้คันหนึ่งทุกคนน่าจะพออยู่แล้วก็แฮยังบ่พอเทื่อเรายังได้สั่งมาได้สั่งซื้อมาอีกเพราะว่าเราเทพื้นยังบ่แล้วเทื่อเนาะตอนนี้คือนี่เฮาก่อนี่แล้วทุกคนประตูใหญ่ของเราประตูที่เข้าเรือนของเรานั่นเองกำลังอ่าก่อก่อแล้วแล้วก็มาเทคานเนาะหลังจากเทคานแล้วเราก็ยังก่อขึ้นไปฮอดอยู่บอนไม้ชะล่าแล้วก็แล้วแล้วก็โบกเนาะทุกคนโบกแบบนี้เนาะแล้วก็มาบนที่นี้นี่ของเราอันนี้คือเทพื้นแล้วแล้วทุกคนเทสำเร็จแล้วนี่นะนี่ห้องหนึ่งเทแล้วเราต้องแบบเทเทละห้องเทละห้องไปเนาะเพราะว่าให้งานของเราบ่ได้ <laughs> ไผๆก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดสวนก็เลยว่าหาบ่ได้เลยช่วงนี้นะก็เลยว่าเฮ็ดเองเฮ็ดเองหมดเลยนี่แล้วก็ห้องนี้ยังบ่ได้เทเทื่อเนาะทุกคนเพราะว่าก่อนสิเทห้องนี้ก็ต้องได้เทหมดก่อนแล้วจึงเทนะห้องนี้เทแล้วแล้วนี่เทพื้นเทพื้นแล้วแล้วห้องนี้ห้องที่สองเนาะมามาเบิ่งจะเป็นห้องที่สามนะทุกคนเทแล้วสำเร็จแล้วนี่ <laughs> มันจะบ่ค่อยงามบ่ค่อยละเอียดปานใดเนาะเพราะว่าเขาเจ้าก็เป็นมือมือแบบมือสมัครเล่นหั้นนะจ้างเป็นเพราะว่าบ่มีเงินจ้างแบบค่ามือค่าอิหยังเขาเนาะค่ามือก็แสนเอ้ยร้อยกับซาวล้านกีบเด้อทุกคนได้ยินเขาว่าแต่ว่าอันนี้คือเราเฮ็ดเองแสดงว่าลดผ่อนไปร้อยกับซาวล้านกีบตั้งเรือนตั้งเรือนได้อีกได้หั้นน่ะแต่ว่าเราก็แบบบ่จ้างเลยแล้วก็เทห้องโถงได้สองห้องนี่ สองห้องแล้วก็ห้องนี้กับห้องนี้บ่ได้เทเทื่อห้องนี้แม่นมีปูนเนาะทุกคนเอาไปเอาไปเอามายัดก็เลยว่าเอาไว้ก่อนอันนี้โบกแล้วแล้วก็จึงเทอันนี้ก็ยังบ่โบกเทื่อเพราะว่าห้องนี้มันเครื่องหลายแล้วก็อันนี้เป็นห้องที่เข้ามาจากประตูก็เลยยังบ่ได้เทเทื่อมาเบิ่งนี่ทุกคนเราต้องได้เทนาประมาณนี้นะถ้าบ่เทนาแม่นตัวปวกอีหยังขึ้นมาแล้วก็มันจะกินนะก็เลยว่าต้องได้เทนาหน่อยนึงเนาะตอนนี้เนาะทุกคนเราก็สั่งตากะโลมาแล้วนี่หลังจากเทพื้นแล้วเราก็ติดตากะโลตากะโลแบบนี้เนาะทุกคนแบบเกรด A ของไทยเลยเพื่อหลังจากบกแล้วเราก็มาติดอันนี้เนาะตากะโลเกรด A เขาจะว่านะอ่าแก๊สหนึ่งหันมีสี่อันเนาะทุกคนสี่อันหานะโอ้แก๊สหนึ่งมีห้าอันเนาะทุกคนแล้วก็แก๊สหนึ่งมีห้าอันห้าอันหันแก๊สหนึ่งหันแสนหนึ่งเนาะแสนกีบเป็นเงินลาวช่วงนี้คือแพงแฮงอย่างก็แพงแต่ว่าจำเป็นต้องได้ซื้อเพราะว่าถ้าแบบเฮาบ่ติดใจมันก็เวลาอ่ามื้อหน้ามาติดเฮาจะย้ายของเครื่องไปมายากเนาะคือตากะโลนี่เนาะทุกคนเฮาสั่งมาเพื่อสิติดแต่ห้องนอนสามห้องนอนหั่นเนาะห้องโถงยังบ่ได้ติดเทื่อเพราะว่างบเฮาบ่พอเนาะทุกคนเฮาต้องติดแต่ห้องสามห้องนอนหั่นไว้เพราะว่าเฮาสิไว้ของเครื่องแล้วก็หลังจากที่โบกเฮือนแล้วใส่ประตูแล้วเฮาก็สามารถมานอนได้หั่นนะเพราะว่างบเฮาไปก็บ่ได้แล้ว เพดานก็ยังบ่ทันได้ติดเนาะแต่ว่าอยู่ได้พอแบบอ่าอยู่ได้หั่นนะอยู่ได้อยู่เนาะประมาณนี้เนาะอ่ามีงบส่ำใดก็เฮ็ดส่ำนั้นก่อนเนาะทุกคนค่อยไปเฮ็ดทีละอย่างไปแบบนี้มามาเบิ่งและตอนนี้คือเฮามาอยู่หน้าบ้านของเฮาเนาะทุกคนมื้อนี้คือบ่ได้บ่ฝนเลยแล้วก็อ่าแดดแฮง <laughs> บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะบ้านของเฮาติดไปแล้วเนาะทุกคนอันนี้คือแบบหลังคาก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหล็กก็ซื้อเอาอ่าสังกะสีหยังก็ซื้อเองหมดแล้วก็ค่ามือที่เขามามาตัดหลังคานี่เนาะโดยเฉพาะแม่นจ่ายให้ก็ประมาณเก้าล้านสามแสนกีบเนาะทุกคนค่ามือนี่เนาะค่ามือที่เขาตัดหลังคานี่นะทั้งเฮือนแล้วก็ทั้งเฮือนครัวเนาะสองอันนี้ถ้าว่าอ่ารายแต่เฮือนก็น่าจะบ่ฮอดประมาณนี้น่าจะประมาณห้าล้านปลายห้าล้านปลายนี่แหละแต่ว่าเฮามาตัดเฮือนครัวพร้อมหั้นนะก็เลยว่ามันจะแบบ <laughs> ขึ้นไปแบบนี้เนาะประมาณนี้เนาะทุกคนเป็นแนวใดงามบ่ กับบรรยากาศงามๆแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเลยเนาะที่แบบบ่ได้ถ่ายคลิปอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งกันเลย เพราะว่าช่วงนี้คือมีงานหลายงานแฮงนะทุกคน อยู่บ้านก็มีสองงาน งานแต่งหั่นแหละ ช่วงนี้คือแบบก่อนเข้าพรรษานะเขาเจ้าอ่าจัดงานแต่งแบบฮีบๆฟ้าวๆเลยก็เลยต้องได้ไปช่วยเนาะทุกคนเป็นบ้านของเฮาเด้ค่ะถ้าว่าบ่ไปช่วยก็บ่ได้ แล้วก็เป็นงานแต่งหมู่สนิทเด้หั้นนะหมู่ที่เคยเรียนนำกัน กินนำกันหั้นนะบ่ไปก็บ่ได้เนาะต้องเลยก็เลยว่าต้องได้ไป เป็นงานหมั้นงานแต่งงานกินดองอีหยังอยู่บ้าน มีสี่ห้างานเลยก็เลยว่าต้องได้ไปหั้นนะแบบว่าเรียนติดกันเลยช่วงนี้นะก็เลยว่าบ่ทันได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งกันเลยเนาะต้องขอโทษหลายๆเทพื้นนี่เนาะเทประมาณสี่ห้าคนนี่แหละ เทมือเดียวเนาะทุกคนมือเดียวแล้วก็พักเลย เพราะว่าอ่ามือที่เทพื้นหั้นเขาเจ้าบ่ใส่เกิบบกแล้วอ่าเอาตีนเหยียบหั้นนะทุกคนตีนย่างไปย่างมาแล้วก็โตทรายทรายอันนี้มันกัดตีนน่ะเป็นรูหมดเลยพ่อเฒ่าแล้วก็น้าบ่าวหั้นนะก็เลยว่าเขาเจ้าเป็นไข้แด่บวกกันหลายอย่างเจ็บเป็นก็เลยพักอยู่เนาะช่วงนี้ แล้วก็อาข่าน้อยก็มาช่วยได้ทุกคน เดี๋ยวสิขึ้นคลิปให้ทุกคนเบิ่งได้ถ่ายไว้อยู่หน่อยหนึ่ง
这个早打起，呃，随便穿。
โอ้ย <laughs> อาข่าน้อยก็มาแล้วก็มาซอยมางานหมู่เด้หั้นนะ มาซอยมาเบิ่งมาเบิ่งว่าฮอดไสแล้วหั้นนะ อ่าถ้าผู้ใดยัง มาเบิ่งคลิปนี้แล้วเนาะก็ไปเบิ่งช่องอาข่าน้อยได้เด้อเพราะว่าอ่าอาข่าน้อยน่าจะลงช้ากว่าคลิปนี้อีก เราถ่ายไว้แล้วคลิปหนึ่ง ตอนนี้คือ ใกล้สำเร็จแล้วทุกคนถึงว่าจะสำเร็จ แบบบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็สิสำเร็จแล้วเนาะหลังจากที่ สร้างแบบนี้แล้วเราก็ใส่ประตูปงเยี่ยมอีหยังแล้วเทพื้นแล้วเฮ็ดเรือนครัวแล้วแล้วเราก็มาอยู่ได้เลยเนาะทุกคนแล้วก็ส่วนน้ำน่ะเราจะต่อมาจากชาวบ้านเนาะต่อมาจากชาวบ้านแล้วก็ไฟฟ้านี่ยังบ่รู้เทื่อเนาะเพราะว่างบหลายแรงแล้วก็ถ้าว่าเฮ็ดได้ก็ดีถ้าว่างบแพงอ่าเกินกำหนดก็แบบเราจะยังบ่ได้ต่อไฟเข้าเทื่อเราต้องได้ใช้อ่าไฟฟ้าแบบ แต่เรือนเก่ามาเลยดึงเอาแบบนี้เนาะต้องได้ใช้แบบนี้ไปก่อนแล้วก็มื้อใดมีเงินหน่อยนึงแล้วก็เราจึงมาเฮ็ดใหม่ อ่าต่อเติมแบบนี้โอเคทุกคนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ อันนี้คืออยากให้ทุกคนได้รู้ว่าเราสร้างหอใจแล้วแล้วก็อยากให้ทุกคน ผู้ที่รอท่าเบิ่งอยู่หั้นได้เบิ่ง เนาะเราจึงมาอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะมีหลายๆคนเนาะที่เขามาถามเพราะว่าเขาก็บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อเติบนะก็เลยว่าฮอดไสแล้วสร้างฮอดไสแล้วแล้วก็ใช้งบประมาณเท่าใดอิหยังประมาณนี้เนาะแล้ว คืองบอันนี้ยังบ่รู้เทื่อเนาะมื้อมื้อหน้าสิถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วก็สิมาบอกรวมๆเลยเพราะว่ายังบ่สำเร็จเทื่อหั้นนะเราก็ยังบ่รู้เทื่อเนาะแล้วก็สำหลังจากที่เรามาอยู่แล้วเราจึงจะถ่ายให้ทุกคนแล้วก็จะเล่าให้ทุกคนฟังแล้วก็มีคนอ่าคอมเมนต์หนึ่งมาถามว่าคนอาข่าเป็นหยังคือบ่แม่นหยังเกาะเรือนครัวห้องน้ำห้องนอนอิหยังคือบ่ใส่ในเรือนเดียวกันหั้นเป็นหยังคือแยกหั้นนะ คือต้องบอกเลยว่าคนอาข่าจะ ค่อนข้างที่ว่า ของเครื่องของหลายแรงนะ บ่ว่าจะเป็นไม้ตอกเครื่องใช้เครื่องไปสวนไปไร่ไปนาอิหยังเนาะมีหลายเลยก็เลยว่ามาใส่อยู่เรือนเดียวนี้บ่ได้ต้องแบบใส่อยู่เรือนครัวเราก็เลยสร้างเรือนครัวใหญ่เนาะเพราะว่าจิไปใส่เครื่องของต่างๆอยู่ในเรือนครัวหมดแล้วก็ทางนี้มันจะอยู่แบบอ่าสบายสบายหั้นนะ เครื่องบ่หลายเอาไว้แบบนี้เนาะแล้วก็ห้องน้ำก็บ่อยากใส่ก็ญ้อนว่า อ่า คือ ไผๆก็มักความสะอาดเนาะแต่ว่า เราก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เลยนิสัยคนอาข่ามันจะแบบคล้ายๆคือคนจีนหั้นนะทุกคนแบบใส่แบบใส่ของใส่เครื่องหยังปะปนปะแนวนี้แนวนั้นไปมันจะ อ่าเกะกะหั้นนะ <laughs> ประมาณนี้เนาะก็เลยว่าบ่ใช้ห้องอ่าร่วมกันเลยต้องแยกเนาะเฮือนเฮือนแล้วก็เฮือนครัวห้องน้ำแบบนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ สิลาไปก่อน ถ้าอ่าเราสำเร็จมาอยู่แล้วเราสิอัปเดตเรื่อยๆให้ทุกคนได้เบิ่งกันเด้อคลิปนี้สิลาไปก่อนเด้อทุกคนสบายดีบ๊ายบาย